สวัสดีครับ ผมนายวิวัฒน์ สิริสุชากุลครับ
สวัสดีครับกับผมนายหนุ่มรับบ้านครับผม
สวัสดีครับ ผมนายสนธยารักคีรีไพรครับ
สวัสดีครับ ผมนายอารากรตาไฝครับ
สวัสดีครับ ผมนายอำนาจสนันท์ศรีสุวรรณครับ
สวัสดีครับผมนายชินกิจสุธารีครับ ครับวัตถุดิบของเครื่องแกงนะครับ มีกระเทียมมีขิงครับ มีหอมแดงครับ มีถั่วเน่าครับ มีเกลือครับ พริกแดงครับกะปิครับ ครับแล้วนำวัตถุดิบทั้งหมดนะครับ มาตำรวมกันให้หมดนะครับ แล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
นี่นะครับรอน้ำเดือดเสร็จแล้วก็ใส่เครื่องแกงครับผม ปรุงด้วยน้ำปลาแล้วครับผม นะครับ ต่อมาเราก็จะใส่ผักนะครับ นี่นะครับ แกงผักกาด พร้อมเป็นโต๊ะรับประทานแล้วครับ